สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับ ซ่อมคอมพิวเตอร์ซีรีส์ที่ 10 นะครับ เป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับ เราจะทำการติดตั้ง CD-ROM แล้วก็ Hard Disk นะครับ อุปกรณ์ทั้งสองส่วนนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ในส่วนของ Storage หรือบันทึกข้อมูลนะครับ โดยที่ DVD-ROM ตัวนี้นะครับ สามารถบันทึกได้เขียนได้นะครับ Writer ได้นะครับ ก็คือสามารถ เขียนลงบนแผ่น DVD CD-ROM ได้นะครับ ก็คือสามารถบรรจุในรูปของแผ่น CD หรือ DVD นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ Hard Disk นะครับ ซึ่งเราจะพบได้ในคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น storage เก็บข้อมูลนะครับ คล้ายๆกับแฟลชไดรฟ์นะครับ แต่ว่าจะมีพื้นที่ความจุขนาดใหญ่กว่านะครับ สามารถบันทึกได้ลบได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ จนกว่าฮาร์ดดิสก์จะเสียนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับก็คือมีตัว DVD-ROM ฮาร์ดดิสก์ แล้วก็สาย SATA นะครับ 2 เส้นนะครับ สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เป็น DVD-ROM กับฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็จะมีไขควงวัดไฟนะครับ แล้วก็มีไขควงแฉก แล้วก็มีเคส ที่ทำการติดตั้ง mainboard CPU RAM Switching Power Supply เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ในคลิปที่ผ่านมาเราก็ทำการติดตั้งแล้วก็เปิดใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเริ่มต้นกันอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องมา เรียนรู้ อุปกรณ์ตัวแรกนะครับ ก็คือฮาร์ดแวร์ก็คือ DVD-ROM ตัวนี้เป็นยี่ห้อ ตามนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟแสดงผลนะครับ ขณะที่ทำการอ่านแผ่น DVD หรือ CD ตัวนี้ไฟก็จะกระพริบตลอดเวลา ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม eject นะครับ ก็คือกดแล้วก็ถาด DVD ก็จะเลื่อนออกมานะครับ ด้านบนก็จะเป็น label ของยี่ห้อของ LG นะครับ ด้านบนก็จะเป็น Super Multi DVD Writer นะครับ ก็คือสามารถ เขียนได้แบบ multi นะครับ DVD Writer สามารถเขียน DVD แผ่น DVD ได้นะครับ CD ได้ เป็นโมเดลก็คือรุ่น ก็เป็น ตรงนี้ก็จะเป็น 5 โวลต์ slash 12 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ก็คือแรงดัน ที่ไปเลี้ยงหัวอ่าน CD นะครับ คือด้านในเนี่ย ถ้าเราเปิดฝามานะครับ ด้านข้าง เมื่อเปิดฝายกขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นหัวอ่าน DVD-ROM นะครับ อยู่ข้างใน ซึ่งแรงดัน 5 โวลต์เนี่ยจะเป็นแรงดันสำหรับเลี้ยงหัวอ่านนะครับ 12 โวลต์ก็คือแรงดันไฟฟ้าสำหรับ เลี้ยงบอร์ดนะครับ แล้วก็ถาดมอเตอร์นะครับ ในการขับเคลื่อนถาดมอเตอร์ก็คือใช้แรงดันที่ 12 โวลต์ อัตราการกินกระแสนะครับ ถ้าเป็นแรงดัน 5 โวลต์ก็จะกินอยู่ที่ 2 แอมป์ 2.0 แอมป์ ถ้า 12 โวลต์ก็จะกินกระแสอยู่ที่ 2.5 แอมป์นะครับ ด้านบน ก็จะมีคำอธิบาย SATA Power Connector นะครับ ก็คือด้านข้างที่เป็น รูปตามนี้ก็คือ ตัวชิ้นใหญ่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ SATA Power Connector นะครับ ก็คือสำหรับเลี้ยงไฟเลี้ยงมาจาก Switching Power Supply นะครับ อีกอันนึงก็คือที่เป็นสัญญาณนะครับ สัญญาณ Data Signal นะครับ ก็เป็น SATA Signal Connector นะครับ ก็จะมีรูปแสดงไว้ นะครับ เราก็มาดูที่สายดัด SATA สาย จะเห็นว่ามันจะมีรอยบากอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีรอยบากที่มุมขวา ส่วนด้านซ้ายก็จะยาวเป็นแนวนอนนะครับ เราก็ดูตรงนี้ ก็จะมีรอยบากอยู่ข้างซ้ายนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นแนวนอน เวลาเราเชื่อมต่อเราก็หันให้ถูกนะครับ อย่างนี้ก็จะหันมาทางด้านนี้นะครับ แล้วก็สวมลงไป กดลงไปเขาก็จะล็อกนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ power connector ของ SATA นะครับ ตรงนี้ก็เราก็จะ เอามาจาก switching power supply ที่ ออกมาจาก switching นะครับ ก็มีไว้แล้ว ในบอร์ดนี้ใน switching ตัวนี้ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ2 connector นะครับ มาดูด้านข้างของ CD-ROM DVD-ROM นะครับเขาก็จะมีรูน็อตยึดนะครับสำหรับขันยึดด้านข้างทั้งสองด้าน ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมี น็อต ล็อกไว้นะครับทั้ง4ตัว ถ้าเราต้องการซ่อมหรือบำรุงรักษาก็ไขน็อตทั้ง4นะครับ แล้วก็ยกฝาด้านบนขึ้นนะครับ ด้านในเราก็จะพบเป็นหัวอ่าน DVD นะครับ ก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าปกติแล้วเวลาเล่นแผ่น DVD หรือ CD นะครับ หัวอ่านที่เป็น ที่อ่านแผ่นนะครับ ก็จะมียิงลำแสงเลเซอร์ ขึ้นไปตกกระทบกับ ด้านที่เป็นผิวของ DVD หรือ CD ที่เป็นด้านหัวอ่านนะครับ พออ่านเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งข้อมูลกลับไปที่หัวอ่าน แล้วก็ส่งข้อมูลออกไปทาง SATA นะครับ สัญญาณ Signal นะครับ ไปแสดงผลที่มอนิเตอร์ต่อไปนะครับ ก็กรณีเราใช้เป็นเวลานานๆนะครับ ใช้แผ่น CD หรือ DVD ที่สกปรก ไม่ได้ทำความสะอาด ด้านหลังที่เป็นแผ่น CD หรือ DVD มีฝุ่น นะครับ ก็จะทำให้ฝุ่นตกเข้าไปในหัวอ่าน สะสมไปเวลานานๆ เวลาเล่นแผ่น DVD ก็จะขึ้นคำว่า no disc นะครับ ก็คือไม่อ่านแผ่นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ hard disk hard disk อันนี้เป็นชนิด Desktop HDD คือ hard disk นะครับ เป็นยี่ห้อของ Seagate นะครับ100 1,000 GB นะครับ ก็คือ 1,000 GB หรือ1 TB นะครับ ก็เป็น SATA 3 นะครับ 3Y ก็คือรับประกัน 3 ปี 1 TB 1 TB นะครับ เป็นของ Seagate นะครับ ด้านข้างก็จะมีรูน็อตยึด นะครับ 3 รูทั้งซ้ายและขวา ส่วน ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น power connector SATA นะครับ ตัวนี้ก็เป็น SATA signal สัญญาณนะครับสำหรับเชื่อมต่อสัญญาณออกไปจาก hard disk อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยงจาก switching power supply นะครับ ตรงนี้เราก็ระวังนะครับ ไม่ให้มีการขูดขีดนะครับ ก็จะทำให้แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เสียหายได้นะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นหัวอ่านของ CD-ROM นะครับ ซึ่งเป็นสุญญากาศนะครับ ก็คือไม่มีอากาศอยู่ภายใน ก็คือภายในก็จะประกอบไปด้วยเป็นหัวอ่าน เป็นของฮาร์ดดิสก์นะครับ ทำหน้าที่เก็บบันทึกข้อมูลนะครับ ข้อควรระวังนะครับฮาร์ดดิสก์ก็คือไม่อย่าให้ตกกระแทกพื้นแรงๆนะครับ ก็จะทำให้หัวอ่านภายในเสียนะครับ แผ่นที่เป็นบันทึกข้อมูลก็ เสียหายได้นะครับ ข้อควรระวังก็คือเวลา เคลื่อนที่นะครับ ก็คือควรจะมี วัสดุที่ห่อหุ้มให้กันกระแทกนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้เป็นเคสนะครับที่เราทำการติดตั้ง mainboard CPU RAM ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้า ตรงนี้เราก็สามารถเปิดได้นะครับ ก็คืออย่างเคสรุ่นนี้ก็ทำการ ดึงที่ด้านล่างนะครับ เปิดออกมา ก็ด้านบนก็จะเป็น USB speaker ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Reset นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น power switch นะครับ เรามาดูด้านใน เขาก็จะทำการเชื่อมต่อไปยัง mainboard นะครับ ตัวนี้ก็เป็น power switch ตัวนี้ก็เป็น power LED นะครับเขาก็จะต่อไปยังจุด F panel นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราได้เรียนในคลิปที่แล้วนะครับที่ผ่านมา ด้านบนก็จะเป็นสาย reset นะครับในการเวลาเครื่อง hang ก็กดปุ่ม reset ด้านหน้า ตรงนี้ นะครับก็คือจะทำให้เครื่อง restart ได้ก็จะลิงก์มายัง F panel นะครับ ส่วน connector ที่เหลือนะครับตรงนี้ก็จะเป็น USB สัญญาณเสียงต่างๆนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้วิธีตั้งค่ากัน นะครับก็จะเป็นสัญญาณ USB นะครับ แล้วก็เป็นสัญญาณ Audio สัญญาณเสียงนะครับ AC97 นะครับก็คือสัญญาณเสียงนะครับ sound card นั่นเอง HD Audio นะครับก็จะลิงก์มากับชุดด้านบนด้านนี้ นะครับแต่ตอนนี้ในคลิปนี้เราจะทำการติดตั้ง Hard Disk แล้วก็ CD-ROM Hard Disk สังเกตที่หน้าเคส เขาก็จะมีตรงนี้นะครับ DVD Player นะครับ ใช้นิ้วดันออกไป ตรงนี้เราก็จะพบว่าเขาก็จะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับทั้งซ้ายและขวา ตรงนี้เขี้ยวล็อกอยู่เราก็ทำการ ง้างนะครับ ง้างแล้วก็ยกออกไปนะครับ ก็ตอนนี้ง้างออกได้แล้วนะครับก็จะทำการ ยกฝาปิดนะครับ นี่ก็เป็นฝาปิด เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ออกไป ตรงนี้ก็สามารถใส่ CD-ROM เข้าไปได้นะครับ ส่วน ฮาร์ดดิสก์ก็ทำการติดตั้งยึดลงไป ด้านข้างตรงนี้นะครับ CD-ROM ก็ติดตั้งลงไป เราเอา CD-ROM DVD-ROM นะครับตรงนี้ก็ กะประมาณแถวชั้น 2 นะครับ ก็ใส่เข้าไป ตรงนี้ก็ให้เสมอ หน้าเคส ตรงนี้ก็ขยับ ก็จะเห็นรูนะครับ รูสำหรับขันน็อตยึดนะครับ เราสามารถขายด้านนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเปิดฝาด้านข้างออกนะครับแล้วก็ขันน็อตยึดตำแหน่งเดียวกันนะครับ ตอนนี้เรานำฝาเคสนะครับ ปิดเข้าไป นะครับ แล้วก็ทำการ ใส่ DVD-ROM เข้าไปนะครับ แล้วก็สังเกตด้านข้างนะครับก็จะเห็นรูน็อตนะครับ ทั้ง 4 ให้ตรงกัน นะครับเมื่อตรงแล้วก็ทำการ ใช้น็อตที่ให้มานะครับที่แถมมากับเคส ก็เป็นตัวเล็กนะครับ ก็ใส่เข้าไปในตำแหน่งของแล้วก็ขันด้วยไขควงแฉกนะครับ แล้วก็ขันไขควงแฉกนะครับขันยึด น็อตนะครับตัวนี้ผมยึดฝั่งนี้2ตัว แล้วก็เราก็จะเปิดฝาเคสด้านข้างนะครับแล้วก็ขันน็อตยึดไปอีก2ตัวนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ก็ มั่นคงแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เสียบสาย SATA นะครับ SATA เดี๋ยวเรา ต่อสาย connector ที่เป็น ไฟเลี้ยงก่อนนะครับไฟเลี้ยง ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ดูรอยบากด้วยนะครับรอยบากที่เขา ล็อกไว้ ก็ล็อก SATA connector นะครับที่เป็นไฟเลี้ยงนะครับ power supply ตัวหนึ่งก็เป็น SATA signal นะครับ ก็ใส่ตัว ให้ตรงกันนะครับ ใส่ให้แน่นนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นสาย SATA connector power ด้านในแล้วก็ด้านนอกก็จะเป็น SATA signal SATA signal ปลายของ SATA นะครับเราก็ไปเชื่อมต่อกับ mainboard นะครับตัวนี้เขามีให้มา4ตัว แต่ที่เป็นสีเหลืองนี่ก็จะเป็นความเร็วสูงนะครับ SATA 6 กิกะบิตนะครับตรงนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อเช่นเดียวกันนะครับต่อ connector ให้ตรงกัน กับรอยบาก ก็มันก็จะล็อกแข็งแรงนะครับตัวนี้เราได้แล้วในส่วนของ DVD-ROM นะครับ ต่อไปเราก็จะติดตั้ง Hardisk นะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็หันด้านหลังออกนะครับ ก็ ใส่เข้าไป เขาก็จะมี ขาล็อก เขาก็จะมีตรงนี้ครับเขาก็แต่ละชั้นก็จะมี ล็อก ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไป เราก็เพียงแต่ ให้รูน็อตตรงกันนะครับ แล้วก็ใช้ไขควง แฉกนะครับ ขันน็อตยึดให้แน่น แล้วก็ติดตั้ง SATA Power Connector แล้วก็ SATA Signal เข้าไปใน อีกช่องหนึ่งนะครับ ที่เป็น SATA สีเหลืองตัวนี้นะครับ หรือเราจะเสียบสีดำตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ความเร็วจะต่ำกว่านะครับ ก็จะใช้สีเหลืองตัวนี้นะครับ เราก็ใช้หัวน็อตนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปใน ฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ขันยึดให้แน่นนะครับ แน่นแล้วเราก็มาต่อ power connector ที่เป็นสาย SATA นะครับ ติดตั้งเข้าไป อีกอันนึงก็ต่อที่เป็น SATA Signal นะครับ ก็ต่อให้ถูก connector เขานะครับ ปลายสายก็ต่อเข้าไปที่ mainboard นะครับ ก็ดู connector ต่อให้ถูกทาง ถ้าใส่ไม่ถูกทางก็จะใส่ไม่เข้าแล้วก็ไม่ล็อกนะครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ติดเข้าไปใน mainboard แล้วก็ SATA Signal แล้วก็ SATA Connector Power นะครับ ทั้ง Hard Disk แล้วก็ DVD-ROM นะครับ แล้วก็สามารถหา cable tie นะครับ มาเก็บสายได้นะครับ เมื่อประกอบเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะหมุนอีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ เปิดฝาด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะขันน็อต อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขันแล้วก็เลื่อนออกนะครับ เลื่อนออก ตอนนี้เราก็จะพบว่ามีอันนี้เป็น DVD ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูน็อตนะครับ แล้วก็ขันอีก2ตัว 1ตัว 2 ตัวก็อยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านล่างที่เป็นฮาร์ดดิสก์ ก็ทำการ ขันยึดนะครับ2รูนี้ให้แน่นนะครับ เพื่อความมั่นคงแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทำการขันน็อตยึดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ด้านล่างก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ทั้ง2 รูนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น CD-ROM นะครับ DVD-ROM ก็แน่นแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็ปิดฝา กลับคืนนะครับ ฝาด้านข้างนะครับก็จะมี ตัวล็อกนะครับ อยู่3ตัว เราก็ใส่ให้ตรงรูนะครับตรงรูด้านข้าง แล้วด้านบนก็ตรงรูล็อกนะครับแล้วก็เลื่อนเข้าไป เมื่อเราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตยึดนะครับเขาก็จะมี น็อตจะเป็นหัว พลาสติกนะครับ ก็ล็อกเข้าไป ก็เสร็จแล้วนะครับ การติดตั้งฮาร์ดดิสก์ นะครับ ด้วยสาย SATA แล้วก็ DVD-ROM นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาพร้อมกับต่อจอมอนิเตอร์และก็คีย์บอร์ดนะครับ ก็เราทำการเชื่อมต่อ คีย์บอร์ดนะครับจะเป็นพอร์ตสีม่วงนะครับ PS2 นะครับอันนี้เป็น สาย AC นะครับตอนนี้ on แล้วนะครับที่สวิตช์ ตัวนี้สายมอนิเตอร์นะครับ ก็ทำการเสียบปลั๊กแล้ว หน้าจอไฟเข้าแล้วนะครับ mainboard ก็ไฟติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองกด power on พบว่า DVD ไฟกระพริบนะครับ แล้วก็ไฟแสดงผล ฮาร์ดดิสก์นะครับตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ไฟกระพริบแล้วนะครับ ดูที่มอนิเตอร์ก็สว่างนะครับ ลอง enter ที่คีย์บอร์ด ลองกดที่ eject นะครับ ก็ถาดก็เลื่อนออกมาปกตินะครับ กดที่สวิตช์อีกที ก็จะเข้าไปสังเกตไฟสีเขียวจะกระพริบนะครับ ก็คือไฟแสดงผลในการอ่านแผ่น DVD นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟแสดงฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรีเซ็ต ผมลองกดปุ่มรีเซ็ตตัวนี้นะครับ เครื่องก็จะดับนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ ก็ปุ่มเหล่านี้นะครับ ก็ทำการเชื่อมไปยัง จะเป็น front panel นะครับ ที่เราต่อในคลิปแรกๆนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น power ก็จะมี power LED ไฟแสดงผลติดนะครับ แสดงว่าต่อขั้วถูกนะครับ ถ้าต่อไม่ถูกไฟไม่ติดก็แสดงว่าขั้วบวกลบสลับกันนะครับ ก็ เสร็จสิ้นการติดตั้ง DVD-ROM Hard Disk นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราและคนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ